มารู้จักกับสามวิธีนะครับนอนหลับอย่างไรให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ นอนหลับอย่างไรให้แข็งแรงสไตล์แพทย์จีนนะครับ ข้อแรกนะครับเราไม่ควรกินอิ่มจนเกินไปก่อนเข้านอนนะครับเพราะว่าการกินอิ่มจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยขับถ่ายมากนะครับแล้วก็อาจจะมีปัสสาวะมากนะครับ จะทำให้เรานอนไม่หลับนะครับ อันที่สำคัญนะครับการกินมากก่อนเข้านอนนะครับจะทำให้เราท้องอืดนะครับอาหารไม่ย่อยนะครับอีกที่สำคัญคือจะทำให้เราเนี่ยน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับระยะเวลาในการเข้านอนนะครับระยะเวลาในการเข้านอนที่เหมาะสมก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะครับหรือว่าช่วงเวลาห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับช่วงเวลานี้ร่างกายเราควรได้พักผ่อนนะครับและเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยบำรุงพลังงานหยินนะครับได้ดีที่สุดนะครับจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยหลับลึกนะครับไม่ตื่นระหว่างคืนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับที่ร่างกายเราควรพักผ่อนนะครับแต่เป็นการพักผ่อนช่วงระยะระยะเวลาสั้นๆนะครับคือตั้งแต่สิบห้านาทีจนถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับนั่นก็คือเวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงนะครับช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ ระดับพลังงานลมปราณหยางนะครับ สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรางีบในช่วงเวลานี้จะทำให้เราสดชื่นระหว่างวันนะครับ ข้อที่สามนะครับการทำจิตใจให้สงบนะครับการคิดมากหรือความเครียดเนี่ยจะทำให้เสริญของหัวใจเราไม่สงบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาก่อนเข้านอนสองชั่วโมงนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราควรผ่อนคลายนะครับไม่คิดมากไม่เครียดมากนะครับและลดการเล่นโซเชียลนะครับหรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าแสง blue light เนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ เกิดการร่างกายเราเนี่ยเกิดการ active นะครับเกิดการตื่นตัวนะครับ จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับไม่ดีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสามวิธีง่ายๆนะครับในการดูแลเรื่องการนอนหลับนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับเรากับสำหรับคอนเทนต์ดีๆด้วยนะครับขอบคุณครับ